ช้างป่า 40 ตัวอวดโฉมวันครบรอบ 61 ปีเขาใหญ่ ครบรอบ 61 ปีการก่อตั้งอุทยานแห่งชาติชาวช้างป่าออกมาอวกโฉมกว่า 40 ตัวเตือนผู้ใช้รถใช้ถนน วันที่ 18 กันยายน 2566 ที่ค่ายสุรสวดีอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นายชยาห้วยหงทองหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมทำบุญเลี้ยงพระเพล9รูปเนื่องในโอกาสที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครบรอบ 61 ปี ซึ่งอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ก่อตั้งเมื่อวันที่ 18 กันยายน 2505 ซึ่งบรรยากาศการทำบุญเป็นไปอย่างเรียบง่ายหลังจากทำบุญเลี้ยงพระเพลแล้วก็มีการทานอาหารร่วมกันของเจ้าหน้าที่และเป็นการเลี้ยงส่งเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ 6 คนที่จะเกษียณอายุสิ้นเดือนนี้ในโอกาสครบรอบ 61 ปี เขาใหญ่ นายชัยยาห้วยหงทองหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่กล่าวขอบคุณประชาชนและนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาท่องเที่ยวบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่และขอให้ทุกท่านขับรถด้วยความระมัดระวังอย่าส่งเสียงดังอย่าทิ้งขยะและอย่าให้อาหารสัตว์ป่าโดยเฉพาะช่วงนี้ฝนตกถนนลื่น ที่สำคัญช้างป่าโขลงใหญ่ออกหากินเป็นจำนวนมากหากินและข้ามถนนฝากขับรถให้ระมัดระวังและมีช้างตัวน้อยๆออกมาด้วยจำนวนมาก ล่าสุดออกช่วงหลักกิโลเมตรที่ 35 จำนวน 40 ตัว ซึ่งช่วงนี้ช้างโขลงจะออกทุกวันเป็นสิ่งที่สวยงามสำหรับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่